ความสามารถทางด้านวิชาการ นะครับ วิชาชีพดนตรี นาฏศิลป์ ศิลปะทักษะ เป็นประธานในการเปิดงาน การแข่งขันทักษะทางวิชาการงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในครั้งนี้
ราชการให้น้อยลง โดยกิจกรรมดังกล่าวนี้มีสา มัธยมศึกษาน่าน ในนามของคณะกรรมการดำเนินงาน การจัดการแข่งขันทักษะทางวิชาการ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาน่าน ได้จัดการแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ในระดับเขตพื้นที่
안녕하십니까? สราวุธ พุทธตรง입니다. 저는 빛나라 빠빠
南中東局局長、そして関係者の皆様、ようこそ。にせんにじゅうさんねんだいななじゅういっかい芸術技術コンテスト。
การ งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ
กันทุกชนเผ่ามารักกัน เป็นมีความเป็นปึกแผ่นมีความเป็นคนไทยอะไรอย่างเงี้ย ถ้าหนูเล่นทำโดดเด่นเผ่าใดเผ่าหนึ่งเนี่ยมันจะมีความรู้สึก ปรับเล่มด้วยนะ พิมพ์ผิดหลายที่นามสกุลคุณอ่ะว่าแหวนยังหายเลยนะคะ แซ่เท้าหรือแซ่ท้า
ขี้หึงค่ะ